เอกสารแจ้งนำรถยนต์กลับเข้าราชอาณาจักรพร้อมระบุค่าประกันตนเองเป็นเงินมูลค่า สาม เท่าของราคาประเมินรถยนต์ถูกส่งให้ผู้มีรายชื่อเป็นเจ้าของรถยนต์ทั้ง เก้าสิบเอ็ด คันที่ออกนอกประเทศทางสะพานมิตรภาพแห่งที่ สาม จังหวัดนครพนมแล้วไม่นำกลับเข้าประเทศไทย หนึ่งในผู้ที่ได้รับเอกสารคือนายธนันโทคำมาชาวบ้านดงยอตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมซึ่งขับรถโตโยต้าวีโก้ไปประเทศลาวเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วหลังได้รับการว่าจ้างจากนายหน้าที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเป็นเงิน สี่พัน บาท เมื่อตกลงรับงานจากนายหน้าเขาต้องส่งสำเนาบัตรประชาชนไปให้คนประสานงาน วันนัดหมายมีคนขับรถยนต์มาส่งพร้อมหนังสืออนุญาตรถระหว่างประเทศและใบคู่มือจดทะเบียนที่ถูกโอนให้นายธนันเป็นเจ้าของรถ
เขาให้ขับรถไปให้หน่วยขับรถข้าม ให้หน่วยครับ ผมก็ไปก็ไปผมก็ทำงานอยู่นะ เขาก็ให้ค่าจ้างมา ห้าพันแต่ไปเสียค่าผ่านค่าอะไรไปพันหนึ่งเหลืออยู่สี่พันครับ ผมขับไปส่ง ข้ามแล้วไปถึงฝั่งนู้นอยู่ตรงร้านค้านั่นนะที่ผมบอกผมก็ กลับมาแล้วเขาก็มีคนขับไปต่อ
นายธนันขับรถข้ามสะพานมิตรภาพไปที่จุดนัดหมายริมทางหลวงหมายเลข สิบสาม เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนประเทศลาวห่างจากด่านพรมแดนประมาณ สองร้อย เมตรที่นั่นมีคนมารอรับรถยนต์อยู่แล้ว เมื่อส่งรถเสร็จเขาจึงนั่งรถโดยสารกลับประเทศไทย นายหน้าซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกับนายธนันให้ข้อมูลกับ TheExit ว่าเมื่อผู้จัดหาฝั่งไทยได้รถยนต์ตามที่ผู้รับซื้อฝั่งลาวต้องการแล้วจะติดต่อมาที่นายหน้าให้หาคนขับรถหรือที่เรียกว่านักบิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรถหนึ่งคันเป็นเงินที่นายหน้าได้รับโดยแบ่งให้นักบิน ห้าพัน บาทที่ผ่านมาเขาเคยจัดหาคนขับรถมาแล้วเจ็ดคน
เขาได้รถปุ๊บเขาจะโทรมาเลยว่าเออได้รถแล้วนะ ได้รถแล้วหานักบินให้หน่อย โอนที่ไหนกรุงเทพหรือโอนนครหรือสกล โอนกรุงเทพก็ได้ แล้วก็ส่งบัตรไปให้เขาเขาก็ทำเอกสารมีคนปริ้นรูปบัตรประชาชนออกมา แล้วก็เอาบัตรประชาชนของมันก็แนบมากันเล่ม เขาก็ไปโอน โอนปุ๊บก็เป็นชื่อของคนที่ส่งเอกสารไปเขาก็เอารถส่งให้คนขับขับลงมา ขับมาส่ง ก็ได้แล้วก็มาดูมาเช็คดูแล้วเออเป็นคนขับคนนี้ก็โทรบอกเขาว่าพรุ่งนี้ไปเด้อ ถ้าเขาไม่ว่างก็เลื่อนไปวันสองวัน
ข้อมูลจากด่านศุลกากรนครพนมระบุว่าขณะนี้มีบุคคลที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถยนต์เข้ารายงานตัวแล้วกว่า สามสิบ คนจาก เก้าสิบเอ็ด คนในจำนวนนี้มี สิบหก คนยอมรับว่าขับรถออกไปแล้วไม่นำกลับมาส่วนอีกกว่า สิบ คนนำรถกลับมาแล้วแต่เอกสารตกหล่นที่เหลืออีกราว หกสิบ คนยังไม่ติดต่อกลับมา นครพนมไม่ใช่พื้นที่เดียวที่พบรถยนต์ออกนอกประเทศแล้วไม่กลับมา ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่านศุลกากรมุกดาหาร พบรถยนต์ที่ออกนอกประเทศแล้วไม่กลับเข้ามา เก้าสิบเอ็ด คัน และพบมากที่สุดที่ด่านศุลกากรหนองคาย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คัน รวมรถยนต์ตกค้างที่ออกทางสะพานมิตรภาพไทยลาวทั้งสามแห่ง สามร้อยหก คัน แหล่งข่าวในประเทศลาวให้ข้อมูลกับ TheExit ว่าการนำรถจากประเทศไทยไปขาย แม้เดินทางข้ามแดนอย่างถูกต้อง แต่ก็ถือเป็นการทำผิดกฎหมายของประเทศลาว เพราะที่นั่นยังไม่อนุญาตให้จดทะเบียนรถยนต์มือสองที่นำเข้าจากต่างประเทศ แต่มีข้อยกเว้นสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐและข้าราชการที่สามารถทำได้ในรูปแบบรถยนต์สวัสดิการ นี่อาจเป็นช่องโหว่ทำให้เกิดการฟอกรถยนต์นำเข้าจากไทยให้กลายเป็นรถถูกกฎหมายในประเทศลาว
ກໍໄດ້ມາຄົ້ນຄວ້າວ່າສຳລັບອັດຊັງ ທຳມະດາ ນີ້
วันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ອ່າ ພວກ ເຮົາປັດຈຸບັນເຂົາກໍຈະ ສະເໜີວ່າ ຖ້າລັດຖະບານ ຕ້ອງການຄຳ ເຂົາກໍຈະ ມອບ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประเทศลาว แถลงต่อที่ประชุมสมัชชาแห่งชาติ
ຄ່າ ຊັບພະຍາກອນ ເປັນຄຳໃຫ້ ເພື່ອໃຫ້ລັດ
ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจพบรถยนต์นำเข้าผิดกฎหมายในประเทศลาว และดำเนินคดีได้กว่า หนึ่งหมื่น คัน เก็บค่าปรับได้กว่า สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ล้านกีบ หรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท อาทิตย์ โชติสัจจานันท์ ThaiPBS รายงาน